มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สาขาคำเขื่อนแก้วยโสธรมาพร้อมกับสินค้าครบเครื่องเรื่องของใช้ภายในบ้านจัดกันอย่างจุใจ สาม วันตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาทรับฟรีร่มมิสเตอร์ ดี ไอ วาย และสำหรับลูกค้า ห้าสิบ ท่านแรกในแต่ละวันรับฟรีสติกเกอร์ปันดีมูลค่า สี่สิบเก้า บาทเมื่อซื้อสินค้าใดก็ได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย โดยไม่มีขั้นต่ำมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ส่งมอบความคุ้มช่วยคุณประหยัดช่วยลดค่าครองชีพด้วยสินค้าหลากหลายทั้งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และเครื่องมือช่างเครื่องใช้ในครัวเรือนและอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเขียนและอุปกรณ์กีฬาของเล่นและหมวดหมู่อื่นๆอีกมากมายแน่นอนว่าช็อปได้ทุกวันครบเพื่อทุกคนที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า หนึ่งพัน สาขา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณพบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สาขาคำเขื่อนแก้วยโสธรเพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาทรับฟรีร่มมิสเตอร์ ดี ไอ วาย และสำหรับลูกค้า ห้าสิบ ท่านแรกในแต่ละวันรับฟรีสติกเกอร์ปันดีมูลค่า สี่สิบเก้า บาทเมื่อซื้อสินค้าใดก็ได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย โดยไม่มีขั้นต่ำตรวจสอบจำนวนของแถมหน้าจุดขายก่อนชำระสินค้าอย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สาขาคำเขื่อนแก้วยโสธรตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชัวร์แล้วนะมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ยังมีกิจกรรมแจกหนักจัดใหญ่ฉลองส่งท้ายปีให้ได้ร่วมลุ้นรับทองบัตรกำนัลและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายกว่า สามร้อยยี่สิบสี่ รางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทุกสาขา